สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเล่นเก็นชินครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่อง patch 1.2 กันบ้างครับผม อัปเดตใหม่เมื่อวานนี้เลยครับ ตอนประมาณสักทุ่มหนึ่งก็มีของภาษาจีน5 ทุ่มก็ภาษาญี่ปุ่นป่ะ แล้วก็ดึกๆก็มีของภาษาอังกฤษออกมาอีกครับ เรียกว่าตอนนี้เนี่ยข้อมูล patch 1.2 ได้หลุด ไม่ใช่หลุดเดี๋ยวต้องเรียกว่าได้รับการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้าง คราวนี้เนี่ย patch 1.2 เราจะพูดถึงอะไรก่อนดี คือถ้าพูดถึงทั้งหมดเนี่ยคิดว่าคลิปจะยาวไปก็เลยแบบหั่นไปเพราะเรื่องสำคัญแล้วกันก็คือ ข้อที่ 1 ครับ วิเคราะห์ตัวใหม่ ข้อที่2 artifact ใหม่ แล้วก็ข้อที่ 3 ครับ ข่าวลือที่โดนตีตกไปแล้วนะ แน่นอนแบนเนอร์ เดี๋ยวเล่าให้ฟังตอนท้ายคลิป โอเค ตัวใหม่ครับ patch 1.2 เนี่ย มันต้องพูดก่อนว่า patch 1.2 เข้ามาประมาณวันที่ 23 ธันวาคม โหลดกันบานแน่ๆ คือถ้าใครจำกันได้นะ ตอนที่ patch 1.1 อ่ะ ตอนที่ชายกับจงลี่เข้าอ่ะ เราโหลดกันประมาณ 8 จิกอ่ะ ใน PC 4 จิก หรือไงเนี่ยแหละ ในมือถือเรียกว่าแบบ เมมกูจะเต็มแล้ว นั่นแหละครับ ก็เลยแบบ 1.2 มา แล้วประเด็นคือ 1.1 เนี่ย ไอ้ 8 จิกที่ว่าเนี่ย ไม่มีแผนที่ใหม่นะเว้ย คือเป็นแค่แบบเนื้อเรื่อง cinematic นู่นนั่นนี่ ข้อมูลใหม่ๆเฉยๆแต่ patch 1.2 ครับ มีแผนที่ภูเขาน้ำแข็งเพิ่มขึ้นมา กี่จิกวะ นี่คือคำถามใหญ่เลยครับ ถ้าแม่งเยอะนี่น่าจะอุบอ่วมกันนะฮะตอนนี้อ่ะแล้วตัวละครใหม่เข้ามามีอะไรบ้าง ข่าวดีคือมีเข้ามาใหม่ 2 ตัว ข่าวร้ายคือ 5 ดาวคู่ครับ นั่นก็คืออัลเบโดและกานิว พูดถึงใครก่อนดี แน่นอนครับอัลเบโดทำไมต้องอัลเบโดอ่ะ เพราะว่าอัลเบโดเนี่ย เข้ามาทันทีที่ patch 1.2 เข้า หรือพูดง่ายๆคือ จบตู้จงลี่ปุ๊บอัลเบโดเข้าทันที และอย่างที่เขาลือกันครับว่าอะไรนะ ไม่ใช่ลือนะบอกว่าที่เขาคุยกันนะว่าเฮ้ยจงลี่เนี่ยจะเก่งได้ต้องมีอัลเบโดนะ ผมว่าตอนนี้ไม่น่าใช่ละ คือไม่น่าบังคับขนาดนั้น ถ้าเกิดบอกว่าจงลี่เก่งได้ต้องมีอัลเบโดนะ คนที่มีจงลี่ไม่เปิดอัลเบโดแน่นอน ดังนั้นผมคิดว่าอัลเบโดเนี่ยน่าจะต้องเก่งด้วยตัวเอง แล้วประเด็นอีกอย่างนึงคือว่าด้วยความที่ตัวของอัลเบโดเนี่ยเป็นธาตุดินชนกับจงลี่ เขาเอา support 2ตัวชนกันไม่ได้ ไม่งั้นมันจะไม่น่าสนใจเลย คือถ้าเกิดจงลี่ก็ support อัลเบโดก็ support นะ น่าจะพังครับ น่าจะพังยับยับเลย ผมมองว่าอัลเบโดเนี่ย role ของเขาเนี่ยน่าจะเป็น DPS อันนี้เดาวิเคราะห์ คือคุณจะไปปั้นจงลี่เป็น DPS ก็ไม่ได้แล้วอะเพราะทางมิโฮโยบอกว่าเนี่ยจงลี่นะ เป็น support นะ อ่ะ support ก็ support ถ้าตัวหน้า support อีกตัวนะ เป็น sup ซ้อน sup นะ ไม่เหลือผมดังนั้นเนี่ย เดาล่วงหน้าเลยว่าอาเบโดอ่ะเป็น DPS ชัวร์ๆตัวหนึ่ง นี่เดาแล้วบอกชัวร์ๆหน้าตีปากจริงๆเลย โอเคครับ แล้วอาเบโดทำอะไรได้บ้าง อาเบโดเนี่ยเห็นใน คลิป preview ครับ ผมไม่แน่ใจว่าการเอาคลิป preview มาดูดมาใส่ช่องเนี่ยทำได้หรือเปล่า ก็เลยขอเป็นภาพนิ่งนะครับ เป็นเรื่องของภาพตัวละครแทน คือสามารถสร้าง ลิฟต์ดอกไม้ได้ไปยืนปุ๊บมันจะลอยขึ้นมาปืด มันดูจะ work ดีนะ คือข้อเสียของตัวโอ่งของ ตัวละครหลักธาตุดินเอยเสาของจงลี่เอยคือ เวลาเล่นครับ มันต้องเผลอปีนอะเวลาไปสู้อะเผลอปีนปุ๊บมันก็แบบเสียจังหวะถูกป่ะ แต่ด้วยความที่อันนี้เป็นแค่ลิฟต์ เหยียบปุ๊บลอยขึ้นไป ก็แปลว่าถ้าเกิดเราอยากทำ damage จากที่สูง เช่นกระโดดลงมาแทงพื้นหรือว่า เอาตัวยิงไกลไปยิงจากที่สูงเนี่ย ผมว่าลิฟต์ของอาเบโดน่าสนใจนะ คือ มันน่าจะใช้งานได้ดีกว่าการมีโอ่งมาขวางทางอะ่ะ ทุกคนน่าจะรำคาญดีทั้งโอ่งทั้งเสาเนี่ยน่ารำคาญมากเลยเวลาเล่นเป็น multiplayer แต่ถ้าเกิดเป็นลิฟต์อย่างนี้เนี่ย อยากขึ้นก็ไปเหยียบ ไม่อยากขึ้นก็ยิงผ่านได้เลย ผมว่าน่าสนใจอันนี้ไอเป็นตัวละครที่ดีแต่น่าเปิดขนาดนั้นไหม รอดูกันต่อไปครับผม อาบิโดเข้าอย่างที่บอกไปคือ patch 1.2 เข้าวันที่ 23อาบิโดเข้าเลย นี่คือข้อดี ส่วนตัวต่อไปครับ กานิวครับผมน้องครึ่งกิเลนของเรานะฮะ อันนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายคนอวยมาก แล้วก็รอกันเยอะ โดยเฉพาะท่ายิงของน้องเนี่ย อยากเอาขึ้นมากเลย แต่ไม่รู้ว่า YouTube ยอมหรือเปล่า ค่อนข้างจะดึงดูดใจหนุ่มๆหลายคนเลยครับท่ายิงของน้องนะครับ เอาเฉพาะท่ายิงก็น่าเล่นแล้ว <laughs> จะซ้ำรอยท่าเตะหอกของจงลี่ป่ะ แบบท่าอย่างสวยเลยแต่แบบปรากฏออกมาจริงแล้วไม่ work อย่านะอย่านะมิโฮโยนะ ตัวนี้คนอวยเยอะไม่แพ้จงลี่นะ ถ้าจงลี่นี่สามีแห่งชาติตัวนี้ก็ภรรยาแห่งชาตินะเว้ยหนุ่มๆรอกันเต็มเลยเนี่ยกานิวเนี่ย กานิวเข้าช่วงประมาณกลางเดือนมกราคม ซึ่งก็คือมีเวลาเก็บเพชรอีกเดือนหนึ่ง ถ้าเกิดเราเก็บ Primogem ทุกวันไม่ใช้เลย 150 หรือเปล่า เดี๋ยวนะ 90 จากตั๋วรายวัน แล้วก็ 60 จาก quest คำขอ 150 ต่อวัน 30 วัน 4,500 เมตร 30 roll มีโอกาสอยู่นะฮะ 30 roll นี้ก็ขอให้ได้ ขอให้โดนกันนะครับ กานิวครับ อ่ะทำอะไรได้บ้าง กานิวเนี่ย เหมือนเป็น sub DPS นะ จากภาพการใช้ skill ที่เห็นมา คือเสกดอกไม้กลางทุ่งได้ ก็คือเสกดอกไม้ล่อศัตรูเข้ามาได้ มันจะมีผลกับพวกแบบ ยั่วศัตรูเหมือนกับไอ้ตุ๊กตาของแอมเบอร์หรือเปล่า อันนี้เป็นไปได้ แล้วก็ ulti ครับเป็นการ เสกเหมือนดวงจันทร์อะแล้วก็ปล่อย เขาเรียกนะ กราเซีย น้ำแข็งตกลงมาใส่ศัตรู น่าจะเน้น AOE นะตัวนี้ แล้วก็มีความพิเศษอย่างนึงคือการชาร์จยิงของกานิวครับ มี 3 ระดับ จากตัวอื่นมีแค่ 2 ระดับถูกป่ะ อันนี้บอกว่ายิ่งชาร์จนานยิ่งดี แปลว่าจะมีอะไรพิเศษกับการชาร์จของกานิวได้ รอดู PB ตัวละครเต็มๆในอนาคต ถ้าถามว่ากานิวน่าเปิดไหม เอา skill เราไม่รู้ไง เอาแค่ความอวยผมว่าน่าเปิดนะ ยิ่งเป็นหนุ่มๆเนี่ยคนเปิด เราชอบ feel ความขี้ลืมของน้องเขาแบบ เอออะเป็น ลูกครึ่งกิเลนที่เออแบบเฮ้ยมันโดนนะเว้ย ประมาณถ้าเป็นซูโคสสายซุ่มซ่ามอะกานิวก็สายเอออะ work work น่าเปิดนะผมตัวนี้ ดื้อๆเลยใช่ไหมเออ ส่วนบทบาทอย่างที่บอกครับ sup DPS แน่ๆเลยดูจากอาการแล้วเพราะว่าดอกไม้กลางบนพื้นได้ ultimate ก็เสกแล้วอยู่ลอยบนฟ้าไม่รู้ว่าสับตัวแล้วจะหายหรือเปล่า ถ้า ultimate สับตัวแล้วไม่หายนะ แน่นอนครับ sup DPS สบายๆ ดังนั้นถ้าเกิดเอาความ น่าเปิดในการใช้งานกานิวก็ไม่น่าพลาดครับผม โอเค ต่อไปก็เป็นเรื่องของ artifact กันบ้างฮะ artifact ครับ ข่าวดีของชาวสายน้ำแข็งทุกคนครับ เซตน้ำแข็งมาแล้วครับ Blizzard Strayer นะฮะไม่ใช่ Slayer นะ Strayer ครับผม มี 2 ชิ้นครับ เพิ่ม damage ธาตุน้ำแข็ง 15%อันนี้เนี่ยเรียกว่า ใช้ได้ทุกคนเหมือนกับพวกเซตไฟที่แบบ 2 ชิ้นบวกไฟ 15 2 ชิ้นบวกลม 15 2 ชิ้นบวก ดิน 15พวกนั้นครับใช้ได้หมดเลยอันนี้สายน้ำแข็งใช้ได้หมด แค่ 2 ชิ้นก็ happy แล้ว work แต่ถ้าเป็นอย่างนี้แปลว่าต้องมีดันใหม่ เพราะว่าดัน artifact เดิมมันเต็มทุกช่องแล้ว ต้องมีดันใหม่ ให้เราไปตามล่าไอ้เซตน้ำแข็งแน่นอนครับหนึ่งดันแน่ๆ แล้วก็ถ้าเป็นเซต4ชิ้นครับ เมื่อศัตรูติดผลของน้ำแข็ง เช่นโดนสถานน้ำแข็งขึ้นหัวเนี่ย จะมีโอกาสตีศัตรูตัวนั้น คริเพิ่มขึ้น 20%คือตัวที่ใส่ artifact เซตนี้เนี่ย ตีศัตรูติดน้ำแข็งบนหัวเนี่ย โอกาสคริเพิ่มขึ้น 20%แปลว่า น่าจะบีบให้น้ำแข็งไปเล่นสายคริมากขึ้นครับผม ถ้าเล่นเซตนี้นะ แล้วก็ ถ้าศัตรูติด frozen คือโดนธาตุน้ำโดนน้ำแข็งแล้วกลายเป็นน้ำแข็ง แช่ไปเลยเนี่ย ฟันตัวนั้นครับ ติดคริ 40%โอ้ หรือเราจะปั้นสายน้ำแข็ง cri damage ได้เลยถ้าอย่างนี้ เอาตัวละครไม่ต้องปั้นแบบเน้น cri เลย อัตรา cri ตัดออก เน้น cri damage อย่างเดียว แล้วแช่แข็งศัตรูเอา แล้วจากก็เอาตัวนั้นตี ถ้าเป็นอย่างนี้นี่ใครใช้งานเซตนี้ได้บ้าง ใครย่าได้ ชงยุนได้ ชงยุนนี่ work เลย เออ ฟันน้ำแข็งด้วย เล่นชงยุนกับนายน้อย เขาอวยนี่หว่า เขาอวยคู่ชงยุนนายน้อยนี่หว่า ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย โคตรใช่อ่ะ เออ นายน้อยเสกน้ำใส่ศัตรูปุ๊บชงยุน ฟันน้ำแข็งติดปุ๊บ ติดคีรัวๆ เฮ้ยได้ว่ะ งั้นแปลว่าเราต้องรีบเปิดหาชงยุนดีวะ เพราะชงยุน damage ต้องเล่น C6 ถึงจะคุ้ม โอ้โห มิโฮโยแกมันร้าย เออ อันนี้น่าสนใจ บริษัทสเตรเยอร์นะฮะ คู่ชงยุนน้อยๆนี่น่าจะมาวะทั้งเรื่องของ Artifact และ fan art โอเค ถัดไปครับผม Heart of the Depth ครับ อันนี้เป็นการทำร้ายจิตใจผู้เล่นที่ไม่ได้เปิดหาชายอย่างที่สุดครับผม ทำไมอ่ะ Heart of the Depth ครับ เป็น Artifact ที่บอกว่า 2 ชิ้นบวก Hydro Damage 15%แปลว่าชายที่กด skill ธาตุปุ๊บ ตีเป็นน้ำแรงทันทีครับผม ชิงเคอร์น้อยๆก็ใช้ได้ โอ้โห มันอวยอีกแล้วอะแล้วก็ถ้ามี 4 ชิ้นครับ เมื่อใช้ Elemental Skill การโจมตีปกติและชาร์จโจมตี damage เพิ่มขึ้น 30%แล้วกูไม่ได้เปิดตู้ชาย ไอ คือ artifact เซตนี้ครับ โคตรดีกับชายมากๆเลย เพราะชายกด skill ธาตุปุ๊บ อาวุธโจมตีเป็นธาตุน้ำ ไอ้มีดน้ำนั่นน่ะ เออ แล้ว damage ธาตุน้ำบวก 15%ได้เต็มๆ จากนั้นครับ เมื่อกด Elemental Skill การโจมตีปกติและ charge Attack บวก damage 30%แปลว่าชายเนี่ย เซตนี้ได้เต็มๆเลยนะ แบบกำไรสุดๆ ได้ทั้ง Hydro damage ได้ทั้ง damage จากการโจมตีปกติ แล้วก็การชาร์จโจมตี แน่นอนครับ เราไม่มีชาย ใครมีชาย C6 ขอยินดีนะครับ นี่คือเซตที่เหมาะมากๆกับตัวชายนะครับ โอ้โห กัดฟันไม่มีชายทำไงดีวะ เอามาใส่บาบาร่าไหม ไม่น่า work เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ บาบาร่าก็เล่นได้นะ Hydro damage แต่จะดีเหรอ เอามา sup เถอะแต่ก็ถ้าเกิดใครอยากเล่นบาบาร่าสายปืนกลก็น่าจะโอเคนะไอเนี่ย เพราะว่า กด E Elemental Skill มันต้องใช้อยู่แล้วฮิวให้ตัวเองกับให้เพื่อน แล้วก็โจมตีปกติรัวๆคลิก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 แล้วก็ชาร์จยิง มันก็ได้อยู่นะ ไม่ใช่ไม่ได้ เออ ถ้าอยากเล่นบาบาร่า damage ก็เซตนี้ก็โอเคนะโอเคครับผม นี่ครับ artifact ใหม่ทั้งหมด 2 เซตนะฮะ Blizzard Strayer แล้วก็ Heart of Depth สรุปเราควรดองเพชรไหม ท้ายคลิปคำถามนี้ครับ มีประเด็นตรงที่ว่ามีคนปล่อยรูปหลุดของตัวละคร4ดาวตู้แอลเบโตมาแล้ว ซึ่งเป็นภาพ fake ในตู้นะครับมีแอมเบอร์ไคย่าแล้วก็ซูโครสนะผม3ตัวแอมเบอร์ไคย่าซูโครสมีการการันตีแล้วครับว่า fake แน่นอน คือถ้าเกิดเป็นของจริงครับ รอประกาศดีกว่า อย่าเพิ่งเชื่อข่าวลือครับผม คุณคิดดูครับ ถ้าเกิดเอาแอมเบอร์กับ ไคย่ามาใส่ตู้เนี่ย ใครมันจะกล้าเปิดวะ คือแบบฝ่ายการตลาดคงบีบคอฝ่ายวางแผนน่ะ มึงทำบ้าอะไร เอามาใส่ได้ยังไงไอ้ภาพนี้ คุณคิดยังไงตู้ rate up นี้ แน่นอนครับ fake แน่ ๆ แล้ว เพราะว่าอะไรก็ตามที่ มิโฮโยไม่ทันประกาศเป็นทางการนะครับ ตีไว้ก่อนว่า fake ต่อให้มิโฮโยประกาศเป็นทางการแล้ว อาจจะมีการ nerf ได้อีก เรายังไม่ลืมจงลี่นะมิโฮโยนะ อย่าคิดนะว่าเราลืมประมาณนั้น โอเคครับสำหรับการวิเคราะห์ตัวใหม่และ artifact ใหม่ patch 1.2 ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจอยากพูดคุยอะไรด้านล่างในคอมเมนต์ครับผม แล้วก็ถูกใจฝากไลค์และ subscribe ให้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กับรายการคุยเล่นเก็นชินสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย